เฮ้ยยะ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 จะหลุดแล้วจะหลุดแล้วเยี่ยมยอดครับเพื่อนเพื่อน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกม Tom and Jerry Chase นั่นเองนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะไปตะลุย map คลาสสิกกันนะครับ เราจะมาเล่นเป็นหนูจอมป่วนกันดีกว่า เราไปป่วนแมวกันดีกว่าครับทุกคน เล่นเป็นหนูแต่หน้าปกโปรไฟล์เป็นนกครับทุกคน ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ดูหน้าตาแมวของเรานะ ชื่อว่าชายนิวซึ่งก็เป็นนก ในนี้มีแมวตัวเดียวนะที่เป็นปกโปรไฟล์ นี่ยินดีต้อนรับครับผม เราจะไปดูกันว่าเราไปกวนตีนแมวได้ยังไงนะ เกมพร้อม พร้อมไหมสมุน หน้าเธอดูไม่พร้อมเลยกัมปี้ ยินดีต้อนรับสู่ Tom and Jerry Chase อ่า เราได้ไปห้องนอนครับทุกคน ควบคุมปรืดปรืด อ๋อเอ้ย ห้องเรามี ห้องเรามี เอ็กซ์ พี เว้ย เฮ้ย ได้แล้วอันนี้ อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวราชาตื่นไม่ได้ครับ ตอนนี้ยังไม่เห็นแมวเลยนะ เราขอสำรวจบ้านก่อนตะลืดตืดตืดตะลืดตืดตืดตะลืดตืดตืดไอ้แมว แมว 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 แมวไม่เห็น ไม่เห็นนะครับทุกคน แมวไม่อยู่ เราไปไหน เฮ้ย ผมกลัวเจอแมวอะลงไปแล้วนะ บ๊ายบาย เราจะกลับไปหาแมว ฮัลโหล ยูอุ้ยสิบสองวิทุกคนเราจะรอดไหมสิบสองวิ แมวน่าจะไม่อยู่ตรงนี้นะ หุยหุย มีคนเดินมา อ่า เราได้แล้วนะครับทุกคน อัพ skill ก่อนเลย โอเค ไป ตะลุยกัน ตะลุยกัน อุ้ย อุ้ย ไม่ได้ ราชาตื่น ตะโกนลั่นห้องนะ นะ ถือจานไป รู้จักฉันเปล่า นักปลา เจอรี่นักปลาครับทุกคน ฮ่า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 ไปเพื่อน ขึ้นไป อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวฉันตกบันไดแป๊บหนึ่งอ่า ดันชีสเพื่อน อืออืออือดันอือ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 ตอนนี้แมวอยู่ไหนวะ เพื่อน เอามา ดันกัน เฮ้ยยะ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 จะหลุดแล้ว จะหลุดแล้วเยี่ยมยอดครับเพื่อนเพื่อน แมวหายไปไหนวะเนี่ย เฮ้ยหมา อย่านะสไป เจอแมวแล้ว นี่เสกเหรียญขึ้นมาแล้วก็ปาใส่แมว อือสตันไปทีนึง มาหยิบขึ้นมาหยิบขึ้นมา ปาใส่แมว เออ ต้องให้ได้อย่างนี้สิ ให้ได้อย่างนี้สิ อุ้ยอุ้ยเจ็บเจ็บผมจะหยิบน้ำแข็งปาใส่แมวครับทุกคน อึ๊กอ่าฮะ แข็งโป๊ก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  สายป่วนแมว สายป่วนแมว แมวหาย แมวหาย สายป่วนแมว สายป่วนแมว เฮ้ย เฮ้ย เพื่อนรอด้วย รูอยู่ไหน รู รู รูอยู่ชั้นสอง รูอยู่ชั้นสอง เฮ้ย เพื่อน ไอแมว ทำอะไรเพื่อนฉัน อย่า อย่า อย่าทำอะไรเพื่อนฉัน จัดการ จัดการ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยวางระเบิด นะ นะ เอาเลย เอาเลย ปาใส่ตุ้งพังแล้วเราไปแล้วนะเพื่อนดูเพื่อนเพื่อนเพื่อนรอดไหมเพื่อนรอดไหม เออ ระดับหนูอย่างเรา โอ้ยบูชมาครับทุกคนโจรสลัดจะมาฆ่าเธอเองพร้อมกับราชาและโรบินฮูดเอ้าเปลี่ยนเป็นทอมเหรอ ให้สวัสดีฮ่า ไปเลยไปเลยไปเลยบอทน้อยบอทน้อยโอ้มาก็เจอ อี เอ็กซ์ พี เลยครับเจอแมวด้วยไม่ได้เจอแค่ อี เอ็กซ์ พี ขึ้นบนไง นะคิดจะตีฉันเหรอไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก map เดิมเลยอะทุกคนโอ้ยแล้ว map นี้มันขึ้นบันไดเยอะมากเลย อ๋อเราเก็บ อี เอ็กซ์ พี หมดแล้วนี่หว่าหนึ่งศูนย์ไปแล้วปิ้วมา up skill เต็มที่ห้องอาหารมา อ่ามาปุ๊บก็วางระเบิดเลยครับป้อม ไอ้ ไม่โดนไม่โดน ไม่โดน ทอมเอาไปเอาเอาเอาทอมทอมหยิบไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยว ทอมจ๋าฉันมีของมาให้อ่ะอาฮา ซัดให้อีกรอบ อาฮา มา ขอเหรียญให้หน่อยแล้วกัน ทอมทอมจ๋า ให้เหรียญไป ให้ลูกให้ลูกนี้ไปด้วยอ่ะให้อีกรอบให้อีกรอบ เอาไปอีกทีหนึ่ง เอาไปอีก โอ้ยสนุกจังเลยแกล้งทอมเอ๊ชีสอยู่ข้างบนนี่นาหายเนี่ย โอ้ยโดนแล้วโดนแล้วโดนแล้ว ทอมทอมอย่าเพิ่งมานะทอมทอมเป่า รอดไปทุกคน อ่ารูอยู่ข้างล่างเลยครับ จัดไปดัน เฮ้ยทอมอยู่นี่ ทอมอยู่นี่อุ้ยเจ็บ ปาใส่ทอมดันกันราชาดันอือต้องอย่างนี้สิราชา มา หนูทอม พี่มีอะไรจะให้หนูสเต็ปเลียโชว์ไปรอบหนึ่งอ่า อ่าทอมไม่มาว่ะจะเลียโชว์เราไปปาน้องทอมดีกว่าขอตั้งก่อนเออก่อสร้างขึ้นมาเออเราจะระเบิดกันหนูชอบระเบิดทอมหายว่ะ เราอยากไปแกล้งทอมมาทุกคนทอมหายทอมหาย ทอมอยู่ไหน เฮ้ยมันดึงทอมอยู่แถวนี้ ทอมอยู่แถวนี้ดันอ้าวอ้าว เดี๋ยวทอมอยู่แถวนี้แน่ๆเราต้องเตรียมการมาดันเลยเพื่อนๆเฮ้ยเพื่อนถูกจับไม่ได้ต้องไปช่วยเพื่อน เพื่อนหลุดแล้วใช่ปะเพื่อนหลุดแล้วงั้นเราไปเจาะรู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 ราชาหลับปุ้ยต่อไปเฮ้ย มานี่เอ้าไม่ได้ เฮ้อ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 เฮ้ยจะโดนแล้วจะโดนแล้ว เฮ้ยทำไมเก็บไม่ได้ เฮ้ยมันคูลดาวเดี๋ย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 วทอมทอมอย่าพึ่งทอม เฮ้ยเกือบเกือบเราอะเกือบโดนเฮ้ยมันปาไม่โดนทอมมา วางระเบิดด้วยก็ได้ระเบิดก็ตั้งได้นะตรงนี้อะ มา แล้วก็ปาใส่ไปปาปาปาทุกคนหลบไฟเดโฮระเบิดเวลาปึ้ม เรียบร้อยครับทุกคนหนีหนีหนีฮ่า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 ไม่มีใครชนะหนูได้หรอกในที่สุดหนูก็ชนะอีกรอบนะครับ ก็เป็นยังไงบ้างครับสำหรับวันนี้สนุกกันหรือเปล่านะครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมด้วยนะครับ สามารถมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ แล้วก็มีกลุ่ม Discord แล้วด้วยนะครับ อยู่ในลิงก์ใต้ description เลยนะครับ สามารถเข้าไปคุยกันได้ครับ ก็วันนี้ขอลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย